คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา สุขจริงหนอ ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและนำมาใกล้ ให้พำนักอยู่ในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ ข้าพงหลายได้อิ่มเอิบด้วยความดีแห่งพระนิเวศของพระองค์ คือพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพงหลาย พระองค์ทรงตอบข้าพงหลายด้วยการช่วยกู้ โดยกิจการที่น่าครั่นคร้าม พระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังของที่สิ้นสุดปลายทั้งปวงของแผ่นดินโลก และของทะเลที่ไกลโพ้นพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า บุตรชายของเราเอ๋ย ถ้าใจของเจ้าฉลาด ใจของเราเองก็จะยินดี วิญญาณของเราจะเปรมปรี เมื่อริมฝีปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้อง อย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาป แต่จงดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าวันยังค่ำ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสำแดงความรักและทรงห่วงใยในการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเงียบพระกรรณฟัง และขอทรงลืมพระเนตรของพระองค์ดูอยู่ เพื่อจะทรงฟังคำอธิษฐานของผู้รับใช้ของพระองค์ ซึ่งข้าพงหลายทูลอธิษฐานต่อพระองค์ ณ บัดนี้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อสารภาพบาปของพี่น้องคนในชนชาติของข้าพงหลาย และความบาปผิดทั้งสิ้นที่ข้าพงหลายได้กระทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงยับยั้งผู้รับใช้ของพระองค์ให้พ้นจากบาปโดยประมาททั้งหมดด้วยเถิด ขออย่าให้มันมีอำนาจเหนือข้าพงหลายอีกเลยพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระบิดาเจ้าของข้าพงหลาย และจากพระเยซูคริสต์เจ้า ดำรงอยู่กับคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และกับทุกๆครัวเรือนที่เชื่อวางใจในแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ตาใจของคริสเตียนไทยทั้งใกล้และไกลสว่างขึ้น เพื่อทุกๆคนจะได้รู้ว่าในการที่พระองค์ทรงเรียกนั้น พระองค์ได้ประทานความหวังอะไรแก่ธรรมิกชน และรู้ว่ามรดกของพระองค์สำหรับธรรมิกชนนั้นมีสง่าราศีออุดมบริบูรณ์เพียงไร ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ หล่อหลอมความคิดของพระองค์ เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตใจของข้าพงหลาย และขอพระองค์ทรงนำให้ข้าพงหลาย มีความกล้าในการเผยพระชนะทุกๆวัน ทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสโดยใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู ประกาศพระบารมีของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน